สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเสนอผลงานนวัตกรรมนักเรียน เรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยาค่ะ สอนโดยคุณครูสุรศักดิ์แสนคำ นำเสนอโดยกลุ่มเมอร์เมดสาวพราวเสน่ห์ค่ะ ผลงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา 2 ส2 2102 ประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
ปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยา ปัจจัยสำคัญที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาต่างๆ ของอาณาจักรอยุธยามีดังนี้ แหล่งอารยธรรมดั้งเดิม พื้นที่ใกล้เคียงของอาณาจักรอยุธยา เมื่อครั้งอดีตเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณที่สำคัญ ได้แก่ ทวารวดี ละโว้ สุพรรณภูมิ โดยอยุธยาได้รับอารยธรรมเดิมของอาณาจักรโบราณต่างๆ เหล่านั้น แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ผสมผสานเข้ากับอารยธรรมใหม่ ที่อยุธยาสร้างขึ้นมา
สภาพภูมิประเทศ ที่ตั้งของอยุธยา มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน ลงสู่อ่าวไทย ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำจีน แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง และแม่น้ำบางปะกง จึงเหมาะแก่การทำเกษตรกรรม และติดต่อค้าขายทะเลกับดินแดนที่อยู่ห่างไกลได้สะดวก
สภาพภูมิอากาศ อาณาจักรอยุธยาตั้งอยู่ในเขตอากาศร้อนชื้น มีฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว รวมทั้งได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่พัดผ่านทั้งสองด้านได้แก่ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งทำให้มีฝนตกชุกเกือบตลอดปี ส่งผลให้มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์
การตั้งอยู่กึ่งกลางเส้นทางเดินเรือระหว่างอินเดียและจีน ทำให้อาณาจักรอยุธยาได้รับประโยชน์จากการค้าขายและการรับอารยธรรมจากอินเดียและจีน ซึ่งก่อให้เกิดผลดีต่อการพัฒนา ของอาณาจักรอยุธยา
ทรัพยากรธรรมชาติ อาณาจักรอยุธยานับเป็นดินแดนที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีผลไม้หลายชนิด ปลาน้ำจืดและปลาทะเล แร่ธาตุที่สำคัญ เช่น เหล็ก ทองคำ นอกจากนี้ก็มีไม้หายาก เช่น ไม้สัก ไม้ฝาง ไม้อบเชย ไม้กฤษณา เป็นต้น ซึ่งเป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติ
พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ หลายครั้งที่อาณาจักรอยุธยาเผชิญภัยคุกคามจากภายนอก แต่ก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ เช่น การประกาศอิสรภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช การสร้างสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
จากนี้พวกเราขอขอบคุณคุณครูสุรศักดิ์แสนคำที่ให้คำปรึกษาและแนะนำ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
저 날씨처럼 바뀔지 난 나조차 다 알 수 없으니 그게 뭐가 중요하니 지금 내.